เจ้าพี่ให้อภัยพี่สักครั้งเถอะ อย่าลงโทษผมถึงขนาด
พระองค์ พระมเหสีนะพระยาค่ะ
ได้ฟังบัญชา ประกาศเสร็จ มันช่างเป็นพิษ เป็นภัย มันใคร มาตัด ขั้วหัวใจ ไม่มีใคร มาห้าม ทุกคน เขาก็จะด่า เขาก็จะว่า ฉันชั่ว น้ำตานอง มองมัว ให้คนชั่ว เหยียดยาม มนุษย์จางมนุษย์ ขอท่านจงหยุด ประนาม เสด็จพี่
ไปได้แล้ว
พามันไป
ผมฉันขอโทษ
ไป
ฉันไม่ไป
เฮ้ย
ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดจะฆ่าฉันได้ยังไง
ไปเลย ไปไม่ผิดไม่ผิดไม่ต้องไป
องค์หญิง
ฉันไม่ใช่คนชั่ว
องค์หญิง
เสด็จพี่อย่าฆ่าพี่อะ
โธ่
พระองค์ไต่ตองแล้วหรือ ที่พระองค์ทำเช่นนี้
ข้าคิดดีแล้ว แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ข้ายังตัดใจไม่ขาด นั่นก็คือไอ้ลูกน้ำฝนปนน้ำท่า
เงียบเงียบลูกเงียบ พระองค์เงียบ
กูได้ยินเสียงมึง
เงียบสิ
ก็เหมือนมีมีดมากรีดดวงใจ เฝ้าถนอมกล่อมเห แต่มันมีสายเลือดของไอ้นรธาเข้ามาปะปนเช่นนี้
พระองค์ทรงรู้ได้อย่างนั้นเช่นยังไงพระองค์อยู่กับองค์หญิงเมื่อกี่ปีราชบุตรเกิดขึ้นมา แต่ข้าก็หม่อมแน่ใจว่า องค์ราณีนะไม่เคยนอกใจพระองค์แน่แต่เหตุการณ์ใดๆเก้ากระหม่อมก็ไม่กล้า ที่จะกังขาว่าเป็นของแท้
หยุดเถอะ มึงไม่ต้องมาสอนคัมภีร์สังฆราช
ไม่ใช่พะยะค่ะ
ไอ้ทารกตัวนี้กูไม่อยากจะเห็นหน้ามัน
อย่า พระองค์ฆ่าเสด็จแม่เขาไปแล้ว ก็นั่นก็เป็นบาปเฉพาะตัวพระองค์ เหมือนคำพระท่านพูดไว้ว่า นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอแรงกรรมไม่มี เมื่อใครทำกรรมใดไว้มันก็ได้เจอกรรมนั้น แต่ถ้าพระองค์จะคิดฆ่าเด็กคนนี้ ข้าก็หม่อมขอเถอะ
สาธุ คำพูดของมึงทำให้กูซาบซึ้งเหลือเกิน เอาละ กูจะเวทนาไอ้ทารกตาดำๆกูจะไม่ฆ่า มึงจะเอามันไปเลี้ยงที่ไหนก็เอาไป แต่จำไว้อย่านำมันมาขึ้นเฝ้าให้กูเห็นหน้าหากมึงพา มันกลับมา ตายทั้งสองคน ไป
รอดแล้วราชโอรส ก้าวกระหม่อมจะเป็นพระพี่เลี้ยงเอง และจะฝึกพระองค์ให้รู้ว่า กรรมนั้นมันมีจริงสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดเมื่อพระองค์ โตแล้วคงจะรู้ ไป ยิ่งพระองค์ยิ่งโตยิ่งทรงพระสง่างาม
พ่อ
ขอฝากเสียง ใสๆไปด้วยหัวใจ บริสุทธิ์ ขอน้อมมานัต ของชาติมนุษย์ ไปตามจุด ประสงค์ ใช่ผมจะมา สร้างภาพ ขอก้มกราบน้องพี่ ท่านที่ เป็นแฟน ทีวี ล้วนบารมีสูงส่ง ท่านที่ร่วมกันบริโภคขอให้มีโชคอำนวย ให้เป็น เศรษฐี ร่ำรวย พากัน มาช่วยดำรง อาชีพของผม ลิเก ต้องร่อนเร่ ยากไร เหมือนนก ขมิ้น บินไป สู่พลึกไพร ละหง ถ้ามีกรงทอง มารองรับ จะยอมให้จับ ใส่กรง ไม่รู้ว่าจะอยู่ไว้เพื่ออะไร
ทรงพระเจริญ
อาชีพลิเกเดี๋ยวนี้ก็หากินยากมากขึ้น
ใช่
ก็ถ้าหากว่ามีท่านผู้ชมผู้ใดสงสารและเมตตา อยากจะจับนกขมิ้นตัวนี้ไปเลี้ยงไว้ก็พร้อมจะไปแล้วล่ะ
โอ้โหใครก็เอาไปเลี้ยง ให้อาหารไหวอะตัวขนาดนี้ กินวันละกี่กระสอบ คนเอาไปเลี้ยงจน
พ่อ ข้าน่ะมีวิธีแล้ว
วิธีไหนกันล่ะ
อ้าวข้าก็จะไปขาย กินดีอยู่ดีไปขายปุ๋ย
ไอ้นี่ฉลาดไอ้นี่ฉลาดอนาคตร่ำรวยไปขายเลยเอามาเผื่อพ่อเลยนะเผื่อพ่อจะหาทางได้นี่ราชโอรสไอ้ลิเกนี่นะมันเป็นไปเรื่อยๆเขาเรียกวิชาพวงมันก็
เขา คิดว่ากำลังจะถอยหลังลงคลองแล้วนะ
โอ้โหรุ่นใหม่รุ่นเก่าเขาดูหลักการแสดงกันคนที่ดูหลักการแสดงก็ยังมีรุ่นใหม่เขาก็จะดูอีกอย่างหนึ่ง
ไปดูยังไงเวลาเขาจัดรายการใหญ่ๆทีนึงเนี่ยคนก็ไม่ค่อยซื้อบัตรไปดูแล้วเขาคอยดูตาม ไลฟ์สดตามดู YouTube เขาดูฟรีกันอยู่ที่บ้าน
อันนั้นแน่นั่นแน่โอ้โห
บัตรเนี่ยเอามาเนี่ยขายเนี่ยเหลือเยอะแยะ
มันเป็นภัยอย่างสูงเลยไอ้เนี่ยไอ้ถ่ายออกไปเนี่ยเป็นภัยอย่างสูงลิเกเลยแต่จริงๆแล้วบัตรเราเนี่ยที่มันเหลือเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกลิเกเราก็จัดรายการพิเศษบ่อยเหมือนกัน จัดทียิบเลย ลงละคร
เศรษฐกิจก็ไม่ดีควรจะหาลิเกก็สู้ไม่ไหวลิเกก็มีมากมายจะหากินอะไรกันต่อไป
ทำนากันไหม
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า ไปอยู่แถวสะพานลอยอ่ะ
อ๋อไปคอยเช็ดถูสะพานลอยกวาดสะพานลอยเหรอ
ขอทานเขากิน
ชีวิตเนี่ยไม่อยากจะอยู่อีกต่อไปแล้ว
ไอ้งามไส้
เป็นถึงราชโอรส แต่ไม่เคยเห็นหน้าพระบิดามาก่อนไม่รู้ว่าพระบิดาเนี่ยทรงโกรธกริ้วเรื่องอะไร
พระองค์ท่านไม่สมควรจะรู้เรื่องนั้นดอกสิ่งใดไม่สมควรจะรู้ก็ไม่ควรจะรู้พระองค์อยู่อย่างนี้ก็สุขสบายดีอยู่
ถ้าหากว่าพระบิดา ยอมรับเราเป็นลูก เรื่องอะไรไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่นี่พ่อไม่เคยให้ลูกเนี่ยพบหน้าพ่อ ทำไมจึงเอาเรื่องอดีตมาถึงจะโกรธแค้นเคืองใครก็แล้วแต่ก็ไม่ควรจะเอาเด็กรุ่นหลังที่เกิดมาไม่รู้เรื่องอะไรมาเป็นอารมณ์ใช่ไหม
ขอเดชะพระยาค่ะเหตุผลผู้ใหญ่กับเหตุผลเด็กนั้นมันคนละเหตุผล พระองค์ควรจะไต่ตรองดูให้ดี เสด็จพ่อคงจะมีเหตุผลของเขาแต่พระองค์ก็มีเหตุผลที่อยากจะให้เสด็จพ่อรับพระ ราชโอรสเป็นราชบุตร แต่นั่นก็เหตุผลของพระองค์เหมือนพระองค์อยู่อย่างนี้สบายๆก็ไม่ต้องไปคิดถึงอะไรมันใครจะพูดอะไรก็ไม่ต้องไปฟังมัน
แหมพ่อพูดรู้ว่าแกเป็นคนมีเหตุผลซะนักหนานะเนี่ย
กูไม่มีเหตุผลกูจะได้แม่งเป็นเมียอะไรมอง
โธ่ แม่ข้าจะตายเพราะแก
ตายเรื่องอะไร
ตามใจนะต้องตามใจนะเนี่ยเลี้ยงมาต้องตามใจ
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูก ไม่ให้สนใจได้ยังไงดูที่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีพ่อมีแม่เด็กคนไหนนะขาดพ่อแม่ไปคนหนึ่งเด็กยังมีปมด้อย
พี่ค่ะ
แต่ข้าเกิดมานี่ไม่เคยเห็นทั้งหน้าแม่หน้าพ่อ แม่ไม่อยู่แต่พ่อยังอยู่แต่ไม่เคยให้พบเห็นหน้าตา แล้วคิดดูสิว่าชีวิตของข้าจะมีความสุขจะอยู่ไปเพื่ออะไร
คำพวกนี้พระองค์พูดมาตั้งหลายครั้ง ตั้งแต่พระองค์พูดได้ขึ้นมาเก่งขึ้นมามีความรู้ขึ้นมาถามเกล้ากระหม่อมตลอดเกล้ากระหม่อมว่าไม่มีคำตอบให้พระองค์ท่านก็มีแต่คำตอบให้พระองค์ขนาดนี้พระองค์ต้องอยู่ในสถานที่นี้และอยู่ในบริเวณนี้ ห้ามก้าวย่างไปในเมืองหลวงเด็ดขาด
ถามจริงๆมันเรื่องอะไรที่เกิดมา
เกล้ากระหม่อม
พ่อถึงเกลียดเรา
พูดไม่ได้ ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกรักกันทุกคนแต่ก็เหตุผลของเขาก็คือเหตุผลของเขาเหตุผลของเกล้ากระหม่อมที่เลี้ยงพระองค์มาตั้งแต่เล็กๆคือต้องพระองค์ต้องอยู่ในบริเวณนี้ไปไหนไม่ได้
อ้าว ไม่เป็นไร
วันนี้พ่อพูดดีสงสัยไม่เมา
ในเมื่อมีเหตุผลไม่สามารถจะเล่าได้ก็ไม่บังคับกัน
พะยะค่ะ
แต่วันนี้เราตัดสินใจแล้วจะเดินทางไปหาเสด็จพ่อ
แต่เกล้ากระหม่อมก็ตัดสินใจเหมือนพระองค์
ไปถามเลยว่า เสด็จพ่อทำไมจึงเกลียดเรา
เกล้ากระหม่อมมีความตัดสินใจเหมือนพระองค์เหมือนกัน
แม่
พระองค์ออกจากสถานที่นี้ไม่ได้ ในฐานะที่เกล้ากระหม่อมเลี้ยงพระองค์มา
อ้าวพ่อ
เห็นว่าเป็นพี่เลี้ยง คงรู้จักกับเสด็จพ่อเราดีช่วยพาเราไปพบเสด็จพ่อหน่อยเถิด
เกล้ากระหม่อมเป็นทหารคนสนิท แต่ไม่สามารถที่จะพาพระองค์ไปได้พระองค์อยู่ที่นี่สบายสะอาดปลอดภัยดีกว่าที่อื่น
ในเมื่อ เราตัดสินใจแล้ว
พ่อ
ว่าวันนี้เนี่ย จะต้องไปพบพระบิดาให้ได้ไปถามความจริง ว่าพ่อเกลียดเราเรื่องอะไร
เขาจะเกลียดเขาจะรักเกล้ากระหม่อมไม่รู้แต่พระองค์ต้องอยู่ที่นี่ออกจากที่นี่ไม่ได้
ไม่ได้สนใจว่าท่านจะรู้หรือไม่รู้ สนใจเพียงพาเราไปพบเสด็จพ่อเรา
เกล้ากระหม่อมไม่ไปแล้วก็ไม่ให้ไปด้วย
บอกเป็นคำสุดท้าย
เอาเลย
ข้าตัดสินใจแล้ววันนี้ยังไง ก็ต้องไปพบเสด็จพ่อให้ได้พาเราไปถอยเถิด
ถ้าพระองค์จะไปก็ฆ่าเกล้ากระหม่อมซะเกล้ากระหม่อมไม่ให้ไป
ไอ้ข้าเนี่ยเราไม่ฆ่าหรอกเพราะว่าท่านเลี้ยงเรามา
เดี๋ยวตายเอง
เพียงแต่อยากจะพบเสด็จพ่อพาเราไปเถอะ
ให้ตายเองให้ตายเอง
ยิ่งพูดยิ่งรั้นไปไม่ได้
บอกให้พาไป
ไปไม่ได้
พาไป
ไปไม่ได้
ไม่ไปครับไปนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ พง พงอย่าไปมึงตามเสด็จกูพ่อมึง
พ่อ พ่อเอาพ่อไปไปพ่อไปไปพ่อ
ตามไปพระองค์อันตราย
ขอย้อนกล่าวเท้าความชีวิตของราม แม่งราย เบื่อสตรีนี่นาย เพราะมีเหตุร้ายต่อเนื่อง สั่งฆ่าเมีย ฆ่าลูก เพราะทำไม่ถูก ผิดทาง อารมณ์แค้น มันยังค้าง เพราะถูกสร้างปมเคือง ผมเกลียด ผู้หญิง มีชู้ ไม่ขอไปอยู่ ร่วมเตียง ชาตินกกระจอก หลอกเลี้ยง ใครจะไปเลี้ยง มันเชื่อง ผมตัดหมด ลูกเมีย แล้วหันมาเคลียร์บ้านเมือง ต่อไปนี้แม่งราย จะโหดร้าย หยาบกล้าน แล้วยกมือ ขึ้นสาบาน ต่อพี่บ้านพี่เมือง เคยชอบผู้หญิงชอบดอกไม้ เปลี่ยนเป็นนิสัยดุดัน เสียงดาบหอก กระทบกัน จนดังลั่น ปลางเปลือง พอกันทีเรื่องผู้หญิง ขอตัดดิ่ง เด็ดเดียว พระจะไม่แล ไม่เลียว ไม่ว่าสีเขียวสีเหลือง ให้สาวมาเดิน ผ้าหลุด พระก็ไม่หยุด ชำเลือง ถึงแม้ว่า เหตุการณ์จะผ่านมาหลายปี แต่ภาพนั้นก็ยังติดตาตรึงใจ ผู้หญิงคนนี้ ทำให้ข้ารามเบงราย ต้องเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ขออยู่คนเดียว ขอเป็นโสดอยู่แบบนี้ดีกว่า ที่จะเอาเรื่องรักเรื่องผู้หญิงเข้ามาพัวพันในชีวิต
พระองค์ ห้ามก็ไม่ฟัง เตือนก็ไม่เชื่อ
บัดนี้ มาถึงภายในพระราชวังแล้วอย่าได้ห้ามอีกต่อไปเลย
พ่อ พ่อ
ขอเห็นหน้าพ่อสักครั้งเถอะ
กลับเถอะ กลับเถอะ
มาถึงนี่ได้กลับไปเลย
พ่อลูกกันแกก็
พระองค์
เฮ้ย
ให้เจ้าชายแปลกหน้า ทำท่าทางพิกล
คือ
มีอยู่องค์เดียวคงไม่พลาดหรอกนะ
ผ่านกระโดนทั้งชุดเนี่ย
มึงเป็นใครวะ
ถวายบังคมพระยะค่ะ สังเกตดูดีๆสิพระยะค่ะ ดูที่ใบหน้า
เห
ไอ้นี่มาถึงก็มีลูกเล่นกับกูซะแล้ว
มือนกันไม่มีผิด เหมือนคนคนเดียวกัน
เฮ้ยกูไม่รู้จักมันลูกเต้าเราใคร
หม่อมฉัน รามรามิน เป็นราชโอรส ของพระบิดา รามเมงรายพระยะค่ะ
อ๋อ กูนึกว่ามึงล้มหายตายจากไปแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ไอ้เลี้ยงผา
พะยะค่ะ
กูบอกแล้วใช่ไหม
ขอดื่มน้ำชาแก้วนะ
ไอ้ ของกู
คือ
พ่อ แกนี่
อยากบริกระหายน้ำอ่ะ
กูบอกไม่ให้นำมันมาขึ้นเฝ้า
คือก้าวกระหม่อม
ไปให้พ้นหูพ้นตาพามันมาทำไม
ไม่ได้พามาก้าวกระหม่อมพยายาม ท้วงติงทุกอย่างแล้ว แต่พระองค์ท่านต้องการจะเห็นหน้า เสด็จพ่อของพระองค์ท่านจึงพยายาม หนีมาพะยะค่ะ
ได้โปรด ไหนๆหม่อมฉันก็มาแล้ว หม่อมฉันไม่ทราบด้วยเหตุผลอันใด เสด็จพ่อ จึงได้โกรธเกลียดรังเกียจ ไอ้ลูกคนนี้ ตั้งแต่จำความได้ หม่อมฉันไม่เคยพบหน้าเสด็จพ่อมาก่อน หม่อมฉันจึงไม่มีความผิดที่กระทำไว้ เหตุใดพระองค์ จึงไม่รับหม่อมฉันเป็นลูก
ไอ้รามรามิน ใช่ว่ากูจะใจไม้ไส้ละกรรม แต่มึงมันลูกน้ำฝนปนน้ำท่า
องค์
มึงเป็นลูกชู้ มึงไม่ใช่สายเลือดของกู เพราะฉะนั้นหากมึงยังมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วล่ะก็ มึงก็จะเป็นเสี้ยนตำตาตำใจไอ้ลูกชู้ออกไปให้พ้นจากแผ่นดินกูเดี๋ยวนี้
หม่อมฉันมาแล้ว ใครกระทำความผิดเอาไว้เช่นไร หม่อมฉันก็ไม่เคยรู้ โปรดรับหม่อมฉันเป็นลูกเถิดพะยะค่ะ
ไอ้ลูกชู้
แต่
ไปกูไม่รักมึงออกไป
สายเลือดพระองค์
หม่อมฉันไม่ไปพะยะค่ะ เรียกหม่อมฉันเป็นลูกสักคำเถิด
เฮ้ยไอ้ลูกกาลีมึงต้องเป็นผีหัวขาด
บอกแล้วอย่ามาอย่ามาไม่เชื่อ
ไอ้ลามิน
พ่อแกไม่ต้องโศกขนาดนั้นหรอก
หมดโอกาส วันนี้ต้องขาด จากกัน ไอ้เรื่องลูกเรื่องพ่อ นี่มันเป็นของ ต้องคิด แต่เลือดก้อนนี้ มันมีพิษ มันมีจิต เฮหัน เพราะมึงนะเป็นเลือดนะ บัดซบ ไม่อยากจะพบหน้ามัน
ทูลพระองค์แล้วไม่ให้เสด็จมาเห็นไหม อยู่ที่นู่นมันก็สบายใจอยู่แล้ว
ได้ฟัง พ่อราม แม่งราย คนที่ใครๆนับถือ มาปังตีเศษ เอาดื้อๆนี่หรือคือพ่อฉัน ฉันก็เป็นลูกถูกต้อง ที่พ่อสนองความใคร
มันยอกย้อนกูเห็นไหม
แล้วพ่อมาบอกว่าไม่ใช่ พ่อช่างมีใจ เหหัน ดีชั่วรามินก็ลูกพ่อ เรามัน ยี่ห้อ เดียวกัน
ใช่ครับโลโก้เดียวกันเลยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของปลอมของแท้ทั้งคู่
มันคนละยี่ห้อกับกู
โลโก้ยี่ห้อของแท้ทั้งคู่
พ่อ แล้วฆ่าลูกแกเปล่าเนี่ย
ไม่รู้กูยังงงอยู่
พระองค์เอ่ยเรียกดามมชั้นว่าลูกชู้ นั่นหมายถึง พระองค์จะเปรียบหมายถึงแม่หม่อมฉัน มีคนรักใหม่ แต่จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จหม่อมฉันก็ยังไม่ทราบได้ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของหม่อมฉัน
ไอ้นี่นี่มันตื้อจริงๆกูให้โอกาสมึงแล้วให้มึงหลบลี้หนีไป มึงก็ยังจะกล้ามาท้าทายกับความตาย
หม่อมฉันจะอยู่เพื่ออะไร
ลูกไม้ หล่นไม่ไกลต้น
เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าแม่ ยังเหลือเสด็จพ่อ แต่พ่อก็ไม่ยอมรับหม่อมฉันเป็นลูกหม่อมฉันต้องการอยากจะมีพ่อมีแม่เหมือนคนอื่นเขา
เอา ไอ้รามิน ถ้าหากว่าอยากจะให้ข้ารับว่าเป็นลูก ทำอะไรให้ข้าเห็นประจักษ์สักครั้งหนึ่ง ยกกองทัพไป ตัดหัวแม่ทัพหงสาวดีมาได้ วันใดที่มึงถือหัวไอ้แม่ทัพหงสามา วันนั้นกูจะรับว่ามึงเป็นลูกของกู
หม่อมฉันรักอาสาพะยะค่ะ
พระองค์ต้องทำได้ วันนั้นพระองค์เป็นราชบุตรจากราชบุตรเถื่อนพระองค์จะเป็นราชบุตรตัวจริง
พ่อข้าต้องไปด้วยไหมเนี่ย
ไปด้วยกันดิ
แล้วแกแก่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูทำอาหารให้กิน
เพียงตัดหัวแม่ทัพหงสาพ่อจะรับข้าเป็นลูก
ใช่
พ่องานนี้ สบาย
สบายละ เอาละเว้ย ไม่เสียแรงเลี้ยงไม่เสียแรงเลี้ยง สง่างามอย่างนี้ฝีมือแบบนี้เสร็จ
สินคำบิดา ให้มาสั่งทัพรีบรับบัญชาทุกคนพร้อมหน้ารวมพลพม่าบุกไป อย่าได้คิด กลัวใคร เราอย่าพึงได้หวั่นเกรง มีความมั่นใจในตัวเองใครข่มเหงจับมาฆ่ามัน
พ่อไปด้วยไหมเนี่ย
แหม รำขนาดนี้ไม่ไปได้ไงเนี่ย
หากว่าเจอศัตรูเราสู้ไม่ถอยจะคอยไล่ฟันเผชิญหน้ากัน ไม่สนว่ามันเป็นใคร
พะยะค่ะ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ